สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่กาญอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจะพามาชมรถ MG3 HYBRID Plus นะคะ ซึ่งเป็นรถ รุ่นใหม่ล่าสุดของ MG ของเรานะคะ และวันนี้น้อง MG3 คันนี้เป็นสีเหลืองพาสเทลนะคะ สวยมากๆเลย มาพร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มของ Sporty เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กสุดสปอร์ตเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่กาญจะพามาชมรายละเอียดว่าชุดแต่งมีอะไรบ้าง แล้วก็ล้อแม็กสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกพวกสเปครถนะคะ แต่เราจะพี่กาญจะมาแนะนำเฉพาะพวกชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กนะคะว่า เรามีชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กของ MG3 ออกมาแล้วนะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องติดต่อกลับมาหาพี่กาญได้เลยค่ะ แล้วก็พี่กาญจะพาชม ชุดแต่งด้านหน้านะคะของ Sporty นะคะ คันนี้จัดมาเต็มนะคะมีทั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีพวกสปอยเลอร์ด้วย เรามาชมด้านหน้ากันก่อนเนาะสเกิร์ตหน้านะคะสปอร์ตมากเลยค่ะ เป็นสเกิร์ตเป็นสีดำนะคะ จะตัดกับสีเหลืองพาสเทลของรถ ซึ่งทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ พร้อม สัญลักษณ์ของคำว่า S Sporty ตรงนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมล้อแม็กกันเลยนะคะสำหรับล้อแม็กนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมลายสีดำนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกลายของล้อแม็กได้ค่ะ ของเราที่เรานะคะที่พี่การมีลายล้อแม็กให้เลือกมากกว่า 30 ลายนะคะ สามารถเลือกได้เลยตามใจที่เราชอบนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆเรามาคุยกันได้นะคะ แต่พวกล้อแม็กหรือว่าลายล้อแม็กอะไรพวกนี้สามารถเลือกได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะสปอร์ตมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งของ S Sporty จะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับชุดแต่งของเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ติดด้านข้างแบบนี้เลยค่ะนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำแถบสีดำนะคะ จะทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูเซ็กซี่มากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะที่พิเศษยิ่งขึ้นนะคะทำให้รถดูสวยแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะรถคันนี้นะคะจะเป็นโช้คเดิมนะคะโช้คเดิม strut ปรับเกลียวนะคะลง 2 นิ้วนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะจะได้ความเตี้ยลงนะคะแล้วก็เกาะถนนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สวยงามแล้วก็สปอร์ตมากด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของรถคันนี้กันนะคะซึ่งบอกตั้งแต่ตอนแรกไปแล้วนะคะว่ารถคันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะก็จะมาด้วยด้านหลังนะคะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะสปอยเลอร์เขาเรียกสปอยเลอร์หลังคานะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมสปอยเลอร์ใต้กระจกหรือที่เราเรียกว่าคาดเอวนะคะซึ่งจะเป็นทำให้รถดูสวยแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะแล้วก็มาด้วย ตามมาด้วยตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะซึ่งตามสไตล์ของ S-Sporty นะคะของเขาจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะครอบท้ายเข้ามาเลยนะคะซึ่งจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตัดกับสีของตัวรถนะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเว้นช่องว่างสำหรับไฟตัดหมอกไว้ให้นะคะซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นแล้วก็รถดูสวยแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยค่ะสำหรับชุดแต่ง S-Sporty ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจรถ All New MG3 Hybrid Plus นะคะ แต่งแบบนี้เลยนะคะทั้งชุดแต่งรอบคันเต็ม steam เลยเต็มลำเลยค่ะแล้วก็ล้อแม็กนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่พี่การนะคะตามเบอร์โทรนะคะ 064-965-2422 ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องpeegarn Channel ให้พี่การด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็นำโปรโมชั่นดีๆนำรถสวยๆมาฝากคุณลูกค้าตลอดทั้งปีเลยค่ะสำหรับวันนี้พี่การขออนุญาตลาไปก่อน Hello MG สวัสดีค่ะ